วันนี้มา แหย่ไข่มดแดงค่ะ
หล่นหมดแล้ว หมดแล้ว
จะได้หรือเปล่า ลงไหมเนี่ย ได้หรือเปล่า โอ้ย มดกัด
ดูทางเลย ทางนั้นลงผัก หมด
มดกัดค่ะมดกัด ดูค่ะ โอ้ย กัดหลายตัวแล้ว คนไม่ได้แย่ รังไข่มดแดง ถูกมดแดงกัดค่ะ ย้ายมุมดีกว่า มดกัดมาอีกแล้ว โอ้ย มดกัด มดกัด เรามาลุ้นกันค่ะ ว่าจะได้ไข่มดแดงหรือเปล่า มาอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้เป็นคนแย่รัง แต่ถูกมดแดงกัด หลังก็ไม่ใหญ่ ก็น่าจะมีอยู่นะคะ ไหน ดูสิ ว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน ไหน
อืม นี่แหละ
มีแต่มดแดง ไข่อยู่ไหน มีอยู่นิดนึงค่ะ โอ้โห แม่มันเยอะมากเลยอะ
เฮ็ด นู่นนี่นี่ดูสินี่
นะ
นี่ นะ มันหล่นหาย
โอ้มีอยู่เหมือนกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย กัดอีกแล้ว
น้อยน้อยน้อย น้อยมันเอา
มดแดงเต็มเลย อุ้ย
โอ้ย ใส่
แม่มันก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม แดงสมชื่อเลย โอ้ยกัดอีกแล้ว เราจะแหย่รังเดียวเหรอ มีอีกไหม แหย่รังไข่มดแดงที่สวนยางค่ะ รังเดียวก็ได้อยู่นะ แต่แม่มันเยอะมากเลย มดแดงเยอะมากเลยค่ะ กำลังจะไปแหย่อีกรังหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวให้แม่มันไต่ออกก่อน ตัวแดงๆมันนะมดแดง ให้มันไต่ออกก่อน เทออกมาแล้วค่ะ ไข่มดแดง ให้แม่มันไต่ออกค่ะ เห็นไข่ไหมคะ ไข่มดแดง โอ้ เราต้องถอยออกแล้ว เยอะมากเลย เยอะกว่าไข่อีก เดี๋ยวใส่จะแย่อีกรังนึงแล้วค่ะ อยู่ทางไหนอ่ะ
เริ่มได้ห้างแล้ว
โอ๊ย มดกัด มด
เริ่มทำได้
โอ้ยตายแล้ว โอ้ย
จะอยู่หรอนะ โอ้ยห้างแล้ว
เป็นรังล้างซะแล้วค่ะ โอ้ยทุกคนอย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะคะ มด โดนมดลุม อ้ายตายแล้ว โอ้ยเขาแกนมดทั้งหมดเลยแถวนี้นะ โอ้ย ตายตายตาย แหย่ไข่มดแดงต่อค่ะ ดูรังนี้ จะมีไข่เยอะหรือเปล่า อ้าว ไม่ลงตะกร้าค่ะ เราจะไม่เข้าไปใกล้อีกแล้วเพราะว่า โดนมดลุมกัดค่ะเมื่อกี้ ดูความยากลำบากนะคะเนี่ย กว่าจะได้กิน ไม่อยากเข้าไปใกล้บริเวณนั้นเลยค่ะ เพราะมดแดงตกลงมามันก็ ไต่ขึ้นขาขึ้นตัวเราค่ะ โดนกัดไปทั่วตัวเลยค่ะตอนนี้ อืมหนักเหมือนกันหนักเหมือนกัน คงจะได้อยู่ เดี๋ยวจะเอาลงมาแล้วค่ะ โอ้โอ้หนักหนักหนัก ไปดูสิ มีหรือเปล่า เห็นหนักหนัก โอ้ เห็นมีแต่ใบไม้ลงทั้งรังเลยเหรอเนี่ย
ที่เริ่มปลูกลง
ดูอะ โอ้โห ต้องระวังนิดนึง
โอ้ยมายุอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ลงไม่ตรง โอ้ยตกพื้นหมดเลย ไปไหนแล้ว อ๋อนี่ไงคะ นี่ไงคะ
น้ำไม่ทัน ลองลอง
เดี๋ยวดูตรงนั้นต่อโอ้ย มดกัด
อืมอืม อืม
โอ้ ได้อยู่แต่แม่มันเยอะมากเลยค่ะ
ได้อยู่ มันยังไม่ออกเนี่ย
อ๋อให้ตัวมดแดง มันไต่ออกไปก่อนนะ เราต้องถอยซะละ
เอาน้ำมาบาด บาดที่วัด มันมาถึงเกิดนั้นไม่ได้
มด มดเยอะมากเลย